ท่านปิยบุตรฮะเชิญนะครับ
เป็นท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมปิยบุตรแสงกนกกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อจากพรรคอนาคตใหม่ครับผมขออนุญาตปรึกษาหารือท่านประธานนิดเดียวก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนับคะแนนใหม่ครับท่านประธาน ในข้อบังคับข้อที่แปดสิบห้านะครับคือเมื่อวานท่านประธานวินิจฉัยถูกต้องทุกประการครับ อาจารย์ ท่านประธานนะครับได้วินิจฉัยถูกต้องทุกประการนะครับก็คือเป็นสิทธิ์นะครับของสมาชิกในกรณีที่ผลคะแนนออกมาแล้วต่างกันไม่ถึงยี่สิบห้านะครับท่านประธานไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของสมาชิกที่ขอนับคะแนนใหม่นะครับเพียงแต่ว่าผมมีข้อหารือท่านประธานตรงนี้ครับคือการนับคะแนนใหม่เนี่ยนะครับมันแตกต่างกับการลงคะแนนใหม่นะครับเพราะว่าถ้าอ่านดูข้อแปดสิบห้าทั้งหมดเนี่ยไม่มีคำว่าลงคะแนนใหม่เราเปรียบเทียบกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดูครับ เวลาเราขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนั้นนับคะแนนใหม่เขาก็จะเอาเฉพาะบัตรในหีบเท่านั้นครับออกมานั่งนับกันใหม่
กราบเรียนประธานที่เคารพครับ
อย่า
สายัณห์ครับท่านครับ
สายัณห์ครับต้องมีมารยาทนะครับอย่าอย่าระหว่างที่เพื่อนอภิปราย
ผมขอท้วงครับท่านประธานครับ กราบเรียนประธานสภาที่เคารพ
สายัณห์ครับ ระหว่างที่เพื่อนสมาชิกอภิปรายอยู่อย่าอย่าเพิ่งสวนนะครับเรา
ขอบคุณครับ
เรารักษาวินัยของสภาครึ่งปีที่ผ่านมาด้วยดีแล้วครับท่านเชิญเชิญท่านต่อครับต่อให้จบครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณท่านประธาน
ผมเปรียบ ครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบเหมือนตอนเราเลือกตั้งเนี่ยครับเราไปหย่อนบัตรกันในหีบใช่ไหมครับแล้วถ้ามีการขอนับคะแนนใหม่เขาก็จะเอาเฉพาะบัตรในหีบเท่านั้นครับออกมานับใหม่ <laughs> ถ้าเทียบเคียงกับของเราเนี่ยเรากำลังจะเริ่มนับคะแนนใหม่นั่นก็คือเอาคะแนนที่ลงกันเมื่อวานนี้จำนวนเต็มอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบเจ็ดมีสองสามสี่โหวตเห็นด้วยสองสามศูนย์โหวตไม่เห็นด้วยสองเสียงงดออกเสียงและหนึ่งเสียงไม่ลงคะแนนสี่หกเจ็ดนี้เท่านั้นครับที่จะนับใหม่ดังนั้นหมายความว่าก็เอาปริ้นกระดาษออกมาครับสี่หกเจ็ดคนนั้นมีใครบ้างแล้วก็ขานนะครับขานก็คือทำตาม
ครับ
แปดสิบสามวงเล็บสองขานทีละคนเพื่อให้แต่ละคนได้บอกว่าตกลงจะโหวตแบบไหนเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับถ้าจำนวนเต็มมันไม่เท่ากันมันจะกลายเป็นว่าเป็นลงคะแนนใหม่ครับ
รับฟังความเห็นนะครับรับฟังความเห็นทุกท่านแต่ว่า
นะครับขออนุญาตหาปรึกษาหารือท่านประธานตรงนี้ครับ
ไม่ไม่เคยมิถีวิธีนั้นนะครับ
ครับ
ท่านอาจารย์นะเราไม่เคยปฏิบัติวิธีนั้น
คือฝากตรงนี้ไว้เผื่อว่าในอนาคตครับท่านประธานจะจะจะเขียนข้อบังคับอันนี้ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับผมครับก็ถือเป็นข้อสังเกตนะครับ ครับ อาจจะเป็นบทเรียนและเราอาจจะ
ครับ
คิดในเรื่องข้อบังคับต่อไปผมขออนุญาตเชิญกรรมการ
ท่านประธานครับ
ตรวจนับคะแนนที่ได้แต่งตั้งไว้เมื่อวานแล้วนะครับขอเชิญนะครับ
ท่านประธานครับผมขออีกสักครึ่งนาทีได้ไหมครับสุดท้ายแล้วครับแล้วเดี๋ยวผมจะปฏิบัติตามที่ท่านประธานบอกทุกอย่างแล้วครับ ครึ่งนาทีก็คือว่า เรียนท่านประธานนะครับผมเองเนี่ยนะครับเคยมีประสบการณ์ในการลงคะแนนมาแล้วในในการประชุมครั้งหนึ่งนะครับวันนั้นเนี่ยเป็นการประชุมเอ่อเลือกประธานกลุ่มมิตรภาพ นะครับซึ่งก็มีสสเข้ามาผมเสนอตัวเป็นประธานกลุ่มมิตรภาพท่านวุฒิสภาวุฒิสมาชิกท่านหนึ่งเสนอตัวเป็นประธานวันนั้นโหวตกันเนี่ยนะครับท่านประธานผมแพ้หนึ่งคะแนนนะครับแล้วทางซีกผมก็ขอนับใหม่แต่ทางอีกซีกหนึ่งเนี่ยนำโดยสสจากพรรครัฐบาลหลายพรรคเนี่ยนะครับก็บอกว่าไม่ให้นับใหม่ผมก็แสดงสปิริตครับผมแพ้เพียงหนึ่งคะแนนเท่านั้นผมแสดงสปิริตด้วยการไม่นับใหม่ครับแต่ครั้งนี้เนี่ยนะครับประชุมกันใช้บัตรชัดเจนนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเดิมพันครั้งนี้ทำไมมันถึงสูงอย่างนี้
ครับ
นะครับทำไมมันถึงสูงอย่างนี้ต้องขอนับคะแนนใหม่
เอ่อไอ้นี่ ไอ้นี่เราคุยกันแล้วเมื่อวานนะครับ
นะครับ ขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับคุยนอกเวทีกันแล้วแล้วก็
ขออนุญาตครับท่านประธานนะ
โดยที่โดยหลักแล้วเนี่ยไม่มีทางทำอย่างอื่นได้ส่วนวิธีปฏิบัตินอกห้องประชุมเนี่ยอันนั้นเราไป เราไปกำหนดเขาไม่ได้ครับในกลุ่มมิตรภาพในกลุ่มกรรมาธิการก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งผมเข้าใจฮะจะมีท่านสมาชิกมาร้องเรื่องนี้อยู่